สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
คิดถึงอิคคิวซังกันไหมครับ คิดถึงไหม ถามสิถามท่านผู้ชมสิคิดถึงอิคคิวซังไหมครับนี่ไง
ชื่อสังไหมครับ
อิคคิวซังไม่ได้มาถ่าย คลิปให้ทุกท่านได้ชมกันโหนานมากๆเลยเนาะเกือบ3 อาทิตย์ได้เลยนะครับ เพราะว่า
เขาทำอะไร
เนื่องจากว่า มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะที่ทำให้ไม่สามารถออกมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศได้นะท่านผู้ชม วันนี้ EQ ก็เลยจะมาเก็บบรรยากาศนี่ที่ไหนเราจะไปที่ไหน เราจะไปที่ไหน
ไปที่ไปสวน
<laughs> เราจะไปอัปเดตเนาะดอกไม้ เมืองหนาวที่จะข้ามผ่านไปยัง ดอกไม้เมืองร้อนกันนะครับ ว่าช่วงนี้อ่างขางเป็นยังไงบ้าง ดอกไม้สวยหรือเปล่าบรรยากาศเป็นยังไงที่แน่ๆอากาศช่วงนี้
เฮ้ยมา
อุ่นขึ้นครับ แล้วก็ เมื่อเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ 17 องศานะครับ อุ่นขึ้นเยอะเลยไม่หนาวเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับ
น้อย
เข้าเดือนมีนาละเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนของที่นี่แล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีฤดูร้อนอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็คือช่วงมีนาเมษานะฮะแล้วก็ไปต้นๆพฤษภานิดๆหลังจากนั้นก็จะเริ่ม
มัน
ตามมาด้วยฝนแล้วนะครับ
นั่น
ในเมื่อ มาเก็บบรรยากาศทุกท่านได้ชมแล้วเราไปชมกันดีกว่าไปอีคิว
ถ่ายมาลูก หมามาทางดู
โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ยหมาอยู่ข้างหลัง <laughs> เฮ้ยคิวมันไม่บอกพ่อว่ามีหมาอยู่ข้างหลังไปงั้นตามอีคิวซังไปเที่ยวชมด้านในกันต่อเลยนะครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ ท่านผู้ชมไปอีคิวซังของเรานี่ต้นที่เราเห็นนี่คือต้นซากุระญี่ปุ่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวพาดูโอ้ยเห็นไหมครับ ที่เราเห็นส้มๆแดงๆเหลืองๆนี่คือลูกของดอกซากุระนั่นเองนะครับ นี่หลังจากที่ให้ผลผลิตผู้ผิดหลังจากที่ให้ดอกเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่ม
ไง
ไหนโอ้ใช่อีคิวนี่น่ากินนะที่จริงมันกินได้นะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันทานได้นะมันจะออกรสชาติหวานๆฝาดๆ <laughs> แต่ผมก็เคยชิมมาแล้วมันก็หวานๆฝาดๆอย่างที่เขาว่าจริงๆเนาะแต่ว่าไม่นิยมมารับประทานกันเนื่องจากว่า มันไม่ใช่ผลไม้ที่มีเนื้อเยอะเนาะก็เลยไม่นิยมมาทานกันส่วนมากมันก็จะไปทานเป็นแบบเชอรี่ไปเลยอย่างเงี้ยเนาะอ่ะมาเราไปชมบรรยากาศต่อกันไปไหลไป บรรยากาศวันนี้นะครับก็นักท่องเที่ยว
นี่คืออะไรเนี่ยถ่ายเลยไปเลย
นะ ป้ายห้ามจอด
ไปทำจด
ใช่ป้ายห้ามจอดก็คือจอดไม่ได้
ไม่ได้
ใช่อ่ะวันนี้นี่ก็จะมีชาวบ้านบ้านขอบโลกมา ขายสตรอเบอรี่กันอยู่นะครับนี่เยอะแยะเลย
โรลี่
นี่ เดี๋ยวบรรยากาศอื่นๆทั่วไปก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ฮะ อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศฝั่งนี้กันดอกไม้สวยมากนี่แน่ๆนะดอกฮอลลีฮอกกำลังออกดอกเลย ทั้งซ้ายและขวานี่ เราวนไปตรงสวน80ก่อนนะครับ ตรงสวน80ตรงที่แปลง กะหล่ำแฟนซีตอนนี้ไม่เหลือแล้วหรือแล้วนะครับ สวนบอนไซก็เที่ยวได้นะสวยงามอยู่นะครับเที่ยวชมสวนได้
มาดูไม่สตาร์ทเลยเหรอ
ไม่สตาร์ทครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทข้างหน้าเนอะ โอเคเราไปเจอกันตรงสวน80เลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ EQ สั่งก็พามาจนถึงสวน80เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไง EQ ไม่ได้มานานคิดถึงที่นี่ไหม คิดถึงไหม คิดถึงครับเนี่ย นะดู หลังจากที่ไม่ได้ออกมาโลดแล่น ในสวนที่เป็นสวนของ EQ ซัง <laughs> เป็นไงสวยไหมตอนนี้ นาน ไหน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  โอ้ โอ้อาจารย์ถ่ายมาทางยายบ้างวะนั่นเห็นไหม มาถ่ายยายหน่อยวะ
ดูขนม
<laughs> ไหนขนมไปไหน ไปไหนขนมไปไหน
ขนมดูก่อน
อ๋ออยากดมดมดูสิหอมไหม นี่
หอม
หอมนะเดี๋ยวพ่อดมหน่อย หอม <laughs> นี่บรรยากาศช่วงนี้นะครับ อากาศก็ ร้อนขึ้นนะ แต่ว่าไม่ได้ร้อนเท่ากับในเมืองนะครับ บรรยากาศน่ามาถ่ายรูปมากๆนะฮะ ใครชอบดอกไม้สวยๆนะฮะ ก็แนะนำว่ามาเที่ยวช่วงนี้ได้เลย คนน้อยดู วันนี้ทั้งสวนมีแต่อิคคิวซังกับพ่ออิคคิวซังแล้วก็คนดูแลเท่านั้นเนาะเดี๋ยว นี่บรรยากาศโคตรดีเลยท่านผู้ชม มาเที่ยวช่วงนี้แนะนำให้มาเที่ยวช่วงเช้าๆนะ สายๆช่วงบ่ายก็จะร้อนหน่อยนะครับ แต่ถ้ามาช่วง เช้าๆเนี่ยอากาศดี ช่วงตั้งแต่ช่วงภาคเช้านั่นแหละก็คือตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเนาะอากาศค่อนข้างที่จะดีเลยครับ นี่ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ ตรงสวนที่เป็นสวนกระหล่ำแฟนซีด้านบนเราจะไม่ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดอกกระหล่ำแฟนซีรื้อละ เตรียมปลูกต้นไม้ ช่วงฤดูร้อนเข้าฤดูฝนนี่ ดูดอกข้างหน้านี่มาพี่เขาสร้างดูโอ้สวยมากเลยดู เนี่ยครับเพิ่งออกดอกนะผู้ชมเสียดายเนาะถ้าออกช่วงที่ดอก
ป้าดูอ่ะ
ไหน ดอกอะไรครับเขาเรียกว่า นี่เขาเรียกว่าดอกอะไร ดอกผีเสื้อ
ดอกผีเสื้อ
ใช่ครับนี่มาทางนี้
นี่ก็หรอ
อันนี้เขาเรียกว่าดอกฟอกกรบครับ
เราพบ
ทำไมฟอกกรบกรบเหมือนกบเนาะลายเขาจะเหมือนลายกบท่านผู้ชมดูเหมือนไหมเหมือนลายกบไหมเดี๋ยว เอ้ย
นี่ว่าเหมือนลางกบ
ไหนเหมือนกบไหมคิว
เนี่ย
ไหนโอ้นั่นพึ่งเห็นไหม
เอ้ย ทางขึ้นมันเข้าไป
<laughs> พึ่งมันมาดูดน้ำหวานเจ้าหรอก
ฮะ
ลูกอันเขามากินน้ำหวานน้ำหวานจะอยู่ในดอกไม้นี่ พึ่งมันก็จะมาตอมเห็นไหมนี่พึ่งเต็มเลยนี่พึ่งเห็นไหมมันเข้าไปข้างในแล้วมันก็ไปกินน้ำหวานในนี้ที่เกสรมันเป็นการผสม เกสรไปในตัวทำให้ต้นเนี่ยมันติดลูก มีเมล็ดไง
อ๋อ เขากินน้ำ
ใช่เขาเรียกว่าการพึ่งพาอาศัยกันลูก นี่บรรยากาศโคตรดี
นี่คืออะไร
ดอกไม้โคตรสวยโคมไฟ อ่ะเราเดินไปชมด้านในกันต่อไป
ไป
นี่
สนามปี
กล่ำแฟนซีไม่มีแล้วเพราะว่าเขารื้อทิ้งไปแล้วนี่เข้าทางนี้ดอกสีนี้ก็สวยนี่ท่านผู้ชม
สีขาว
สี ครีม นี่สีครีมออกเหลืองๆเห็นไหม สวยไหม
นี่แหละเขา
เห็นไหมมันมีขนด้วยเห็นไหม นี่ความงามของดอกไม้นะครับ
เอาเสื้อใครนั่น
ไม่ใช่เสื้อกระเป๋า
เขาบอกใครไม่มาตรงนี้
อันคนดูแลสวนไงนี่ดอกนี่เขาเรียกว่าดอกฮอลลี่ฮอกนี่
ฮอลลีฮอกนี่แน่
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าดอกพิมูล่า ใช่ครับ
เอ้ยมันดูดไปแล้ว
มันร่วงครับมันร่วงนี่มุมนี้น่าถ่ายรูปมากเลยท่านผู้ชมยืนอยู่ฝั่งล็อกนู้นแล้วก็ถ่ายเข้ามาแล้วโอ้โห สวยงามมากๆน่ามาถ่ายรูปจริงๆครับท่านผู้ชมวันนี้ไหนๆก็อัปเดตบรรยากาศเนาะเราจัดเต็ม เกิน30นาทีเลยละกันนะครับ อะไรเหรอ
แมงวันเราไปหยิบต้นมันเมียนมวน
ไม่ใช่แมงวันผึ้ง
พึ่งอ่ะ
<laughs> ผึ้งไม่ใช่แมงวันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันบินอยู่รอบต้นเนี่ยบินเข้าบินออกเนี่ย
นั่นไงเข้าไปแล้วน่ะ
ใช่เข้าไปแล้ว
ไป กินน้ำหวาน
ไปกินน้ำหวานใช่น้ำหวานของเกสรดอกไม้แล้วก็ไปผสมพันธุ์ให้มันมีการผสมพันธุ์แล้วก็ติดลูกไงครับ
นั่นไงนั่นไงเข้าไปกินน้ำหวานก็ออกไปแล้ว
ใช่นี่ฮะการที่เราได้พา เด็กตัวเล็กๆออกมาสัมผัสบรรยากาศได้มาเรียนรู้ สิ่งที่อยู่รอบตัวเนาะก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ไปในตัวแล้วกัน
ต่ออะไร ต่อระบายน้ำ
ถูกต้องครับท่อระบายน้ำครับแต่ห้ามไปเปิดน้ำเขานะครับ
เขาไปจะไหม
ใช่ นี่บรรยากาศมุมนี้โคตรสวยเลยท่านผู้ชมดูโอ้โหบรรยากาศดีจริงๆโอเคเราเก็บบรรยากาศตรงสวนประสิทธิ์แค่นี้พอเดี๋ยวเราไปอัปเดตตรงแปลงบ๊วยกันอีกนิดแล้วก็ไปปิดคลิปกันตรงบริเวณสวนกลางแจ้งที่อยู่หน้า เขาเรียกว่าอะไรนะร้านจำหน่ายผลผลิตของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแล้วกันนะครับมา เราไปแปลงบ๊วยกันต่อเลยไปดูลูกบ๊วยสวยๆว่าตอนนี้ออกเยอะหรือยังนะครับ โอเคครับระหว่างทางออกไปนะครับเราก็จะเจอต้นท้อหรือว่าลูกพีชนะครับที่ตอนนี้ผลผลิตเริ่มมาแล้วนะครับก็คือตอนนี้ห่อแล้วใช่ครับพี่คิวลูกท้อนี่ที่เราเห็นทั้งหมดนี่
เราเข้าไปดูก่อน
ก็คือ ลูกท้อ ไม่เข้าดีกว่าครับเพราะว่า เขาไม่ให้เข้านะพี่คิวช่วงนี้
แม่เขาว่าเลี้ยวไปทางไหนเลี้ยวไปทางขวา
เลี้ยวไปทางขวาก็ไปหมู่บ้านคนงานแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ออกไปข้างนอกนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมอีกประมาณเดือนกว่าๆนะฮะก็จะได้ทานลูกพีชหรือว่าลูกท้อกันแล้วนะท่านผู้ชมนี่
ลูกท้อ
ลูกท้อใช่ครับที่เราเห็นห่อทั้งหมดนี่คือลูกท้อทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ใครอยากมาแล้วอยากชิมลูกท้อสดๆจาก ต้นหรือว่าผลผลิตสดๆจากดอยอ่างขางนะครับแนะนำว่าช่วงกลางเดือน เมษายาวไปจนถึง ปลายเดือนพฤษภามาเลยครับได้ชิมลูกพีชสดๆกันจากต้นแบบนี้แน่นอนนะ รับรองว่าอร่อยถูกใจ
พ่อ
แน่นอนมีหลายสายพันธุ์ให้เลือกทานด้วยนะครับ
มันจะตกแล้ว
โอ้ยกล้องจะตกแล้วไม่ตกครับนะโอเคเราไปตรงแปลงบ๊วยด้านหน้าเราเลยไป ไม่ตัดคลิปแล้วนะตรงไปเรื่อยๆครับ นี่
เอา
เนี่ย ตรงไปครับตรงไปโอ้ ติดเครื่อง นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงบ๊วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ใช่นี่คือแปลงบ๊วยนี่ อันนั้นก็คือแปลงผักนะครับนี่
แม่แจ้งไว้
ใช่นี่คือแปลงบ๊วยอ่ะเดี๋ยวอีกทีสั่งเราลงไปดูว่าตอนนี้ลูกบ๊วยมัน มีเยอะหรือยังนะครับ มากล้องวันนี้ โอเคว่างโล่งเลย
โอ้ติดกล่องติดตุกเลย
มานี่ส่วนฝั่งนี้นะครับที่เห็นผัก สวยๆฝั่งนี้อันนี้คือรุ่นที่2แล้วนะท่านผู้ชมรุ่นแรกที่เราไปเก็บภาพวันนั้นอ่ะรื้อทิ้งไปหมดแล้ว แล้วก็ลงมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆเลย
สวยงามเข้าไปดูอ่ะ
ฮะ ชมแค่นี้พอละเราไม่เข้าข้างในแล้ววันนี้เรา มาอัปเดตนี่แปลงบ๊วยกันตามมา
แม่
ไหน อันนี้คือ แปลงรวบรวมพันธุ์บ๊วย ใช่หมายเลขอะไร
เรียกโบ
เลขอะไรโฟโอเค นี่ฮะนี่คือบรรยากาศ ตรงเขาเรียกว่าแปลงบ๊วยของเรานั่นเองนะฮะซึ่ง ผลผลิตที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับเนี่ย ดูสิใต้ต้นนี้เต็มไปด้วยลูกบ๊วยท่านผู้ชม ดู
นี่ไงลูกบอลไม่เห็น
ฮะ นี่ไงเนี่ยมาดูทางนี้เนี่ยลูกบ๊วยเนี่ย เห็นไหมนี่ ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ต้นดกๆอยู่ไหนเนาะอ๋ออยู่ข้างในอีคิวนี่ ต้นดกๆจะอยู่ข้างใน นี่ มันยังไม่โตนะครับโตไม่เต็มที่เนี่ยเห็นไหมฮะเต็ม ไปด้วยลูกบ๊วยทั้งนั้นเลยเต็มกิ่งหมดเลยเห็นไหม โอ้
นี่ไงลูกบอล
นี่ ใช่มันด้วยนี่ดูใกล้ๆนี่นี่ นี่ นี่ใครอยากจะได้ผลผลิตเอาไปแปรรูปนะครับ เอาไปแปรรูป
นี่ไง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 ่
ใช ดูได้
ดึงเขาไม่ได้อ๋ออะไรเนี่ย
ยางมันลูก
ฮะ
มันมียางครับ มันมียางที่ แมลงวันทองมันเจาะเข้าไปในต้นแล้วก็มันจะมียางออกมาพอมียางออกมาปุ๊บมันก็จะเหนียวเหนียวใช่ไหม มันเป็นยางของบ๊วยลูกบ๊วย นี่อันนี้เยอะนี่คิวดูโอ
นี่เยอะขนาดเลยนี่
้ นี่คือลูกบ๊วยหมดเลยยังไม่โตนะท่านผู้ชมแต่ว่าเขาจะเริ่มเก็บกันประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับนี่ใครที่อยากจะได้นะแนะนำว่า
ไปยืมลูกบอยโอ้โห
โอ้มันร่วงเองเพราะไม่ได้เอามันร่วง <laughs> ใครอยากได้ผลผลิตบ๊วยนะครับเอาไปแปรรูปเนาะหลายๆคนก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าเอาไปรูปไปทำอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆสายนักดื่มนะแนะนำเลยนะครับเขาบอกว่า ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะเนี่ยดู นี่ ถ้าแก่เต็มที่ก็สามารถเอาไปแปรรูปได้เลยอันนั้นเขาดักแมลงวันทองลูก นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นแมลงวันทองไหมนี่อยู่ข้างในอุปกรณ์ก็ง่ายๆครับแค่เจาะรูนี่ สองข้างนะครับเจาะรูสองข้างแล้วก็มีตัวล่ออยู่ด้านในนะฮะมันจะเป็นตัวล่อให้แมลงวันทองบินเข้าไปแล้วก็ตกมาในขวดแบบนี้หลังจากนั้นมันก็จะ ไม่สามารถที่จะไป ทำลายผลผลิตที่ เราไม่อยากให้แมลงวันทองพวกนี้เกาะ แล้วก็เจาะเข้าไป
นี่ไง
ไหน อะไร
ปะทอ
อะไรนะ
น่ะ
ลูกบ๊วย ลูกบ๊วยเอาแมสออกก่อนเอาแมสออกก่อน
ลูกบวย
ใช่
แม่ไม่จริง
ต้นมันดู เขาเรียกว่ามันปลูกนานมากนะท่านผู้ชมตั้งแต่ปี 2517 เนาะมันเลยทำให้มันดูแบบโอ้โหเก่าแก่เหมือนต้นไม้ดึกดำบรรพ์เลย <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะท่านผู้ชมใครที่มีเวลามาเที่ยวอ่างขางหลายๆวันเนาะเอาเสื่อมาปูอยู่ใต้ต้นแบบนี้แล้วก็อ่านหนังสือไป ฟังเพลงไปโอ้โหมันบรรยากาศฟินน่าดูเลยนะท่านผู้ชม สามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปีนะ
ไม่รอเราเลย
เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตที่ลานกางเต็นท์ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนิดนึงนะครับว่ายังให้บริการอยู่หรือไม่นะครับเพราะว่า หลายๆคนบอกว่า เขาปิดไม่ให้เข้าใช้พื้นที่แล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมขับรถผ่านก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้าไปสามารถ เข้าไปถ่ายรูปเข้าไป กางเต็นท์ได้อยู่นะครับเมื่อวานนี้เองเนาะดังนั้นผมจะไป อัปเดตลานกางเต็นท์ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนิดนึงละกันเนาะเพื่อที่จะได้รู้ว่ามัน สามารถไป พักหรือว่ามาพักได้หรือเปล่านะครับมาอิคิวซังเราไปที่ลาน ดอกไม้ที่อยู่ด้านนอกกันอีกนิดนึงดีกว่ามา ที่นี่นะ
ไปตามไปครับ
ตามไปที่ไหนครับ ตามไปที่ไหน แปลงผักเราไม่ไปแล้วนะเราจะไปตรงสวนกลางแจ้งกันเลยไปท่านผู้ชมตามไปชมที่
แจ้งก่อน
แปลง ผักที่แปลงผักกับแปลงดอกไม้ที่อยู่ด้านนอกกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาตรงบริเวณสวนกลางแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่
สวนแปด
สวนอะไรสวนกลางแจ้ง
ตรงกลางแจ้ง
ใช่ไปสั่งพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศกันเลยนี่ดอกไม้ตอนนี้กำลัง
เรามาถ่ายนี้
บานสวยมากๆเลยนะครับที่แน่ๆที่เป็นฉากกั้นอยู่ด้านหลังด้านโน้น
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยผึ้งเต็มเลยดูโอ้โหดอกไม้หลากสีสันสวยมากๆเลยท่านผู้ชมนี่ใครที่ชอบดอกไม้หลากสีดอกไม้หลายๆสายพันธุ์แนะนำว่าให้มาเที่ยวช่วงนี้ได้เลยนะครับมาช่วงนี้ก็จะได้บรรยากาศแบบนี้เนาะอิคิวซังเนาะ
เราจะกินน้ำหมานี่เหรอ
ชอบไหมอิคิวซัง ชอบไหม
ชอบ
ชอบครับ
ชอบครับ
ใช่ นี่มาดูดอกฮอลลี่ฮอกของเรานี่ดอกสีม่วงๆดอกฮอลลี่ฮอกอยู่นี่นี่ตามมา
นี่อะไรคะ นั่น
นี่ใช่นี่แหละ อันนี้คือดอกฮอลลี่ฮอกครับท่านผู้ชมนี่ ต้นเขาจะสูงเลยหัวเลยนะถ้ามันบานเต็ม นี่ใช้เวลาปลูกประมาณ 3-4 เดือนได้นะ
ไง
แล้วก็บานยาวประมาณ มันจะยา
ฉันตดใคร
ยาวนานของการบานนี่ก็ประมาณ
เธอ
นะ
คิม
โอ้ยเขาจะรอฟังว่าจะบานถึงเมื่อไหร่เธอก็ตัดบทหยุดพ่ออยู่แล้วแหละเนาะนี่จะบานนานประมาณ2 เดือนนะครับนี่มันก็จะมีดอกแซมแซมมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับนิยมมาปลูกเป็นต้นไม้ฉากด้านหลังนะท่านผู้ชมนะ ก็จะประมาณนี้นะนี่ดอกก็ กำลังเริ่มทยอยบานเรื่อยๆนะครับต้นจะสูงเลยหัวเลยนะท่านผู้ชมดูสูงไหมคิวซัง
สูง
สูงไหม
สูง
สูงมากเลยเห็นไหมนี่โอ้โหสุดยอดน่ามาเที่ยวน่ามาถ่ายรูปมากๆเลยนะครับนี่
ร้อน
ช่วงเวลาที่ ควรมาถ่ายก็คือช่วงเช้าแบบนี้นะแล้วก็ ไม่เกิน มาช่วงไหนก็ได้
อ้อยแมงมอนแมงมอน
ผึ้ง <laughs> ไม่ใช่แมงวัน เฮ้ยคิวซังนี่ก็เนาะ นี่ฮะก็จะได้บรรยากาศแบบนี้นี่สวยไหมท่านผู้ชม ถึงแม้ว่าต้นเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าดอกเขาสวยมากๆเลยนะครับนี่
เราต้องกินน้ำ
สุดยอดเนาะ ชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ EQ ซังด้วยแล้วกันนะครับไป EQ ซังออกไปทางนี้
เราออกไปทางนี้
ออกไปเลย นี่ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศนะทางนี้ลูก มาวิ่งครับสายวิ่ง ได้
ร้อนจัง
โอ้ร้อนจังโอ้วิ่งตลอดไงเธอก็เลยร้อนอ่ะ
แม่เราไปกินน้ำพัก
ไปเดี๋ยวเราก็กลับไป พักผ่อนดีกว่าเนาะ
ไป
ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยเนาะ
เราดี เรา ไปม่วงสน
ได้เดี๋ยวเราไปอัปเดตที่ม่อนสอนให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนิดนึงนะฮะอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามได้เร็วๆนี้นะที่แน่ EQ สั่งจะพาทุกท่านไปชมแน่นอนใช่ไหม EQ ครับผมนี่ไง
ครับผม
นี่หายคิดถึง EQ หรือยังถามท่านผู้ชมกัน
คิดถึงคิวซิว คิวสั่งหรือยัง
<laughs> เพราะว่าไม่ได้เจอ EQ สั่งนานเลยใช่ไหมโอ้นานมากๆเลยนะครับไม่ได้มาถ่ายคลิปกับ EQ
เราไม่ได้ถ่ายหลายวัน
เนอะเราไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้วใช่นี่ก็จะเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยไปให้คิวซังเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะ
เราเลยขึ้นไหน
หาบันไดไม่ใช่ขึ้นไหลขึ้นไหลภาษาไทยใหญ่นะผู้ชม <laughs> บันได บันได มาลาท่านผู้ชมก่อน มาเร็ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ เก็บบรรยากาศนะดอยอ่างขางนะครับสวนไม้ สวนดอกไม้เมืองหนาวแล้วก็เมืองร้อนที่กำลังเบ่งบานให้อย่างที่ท่านเห็นอยู่ในตอนนี้ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับนี่ที่แน่ๆ EQ ชอบมากๆเลยเนาะโอเค อย่าลืมอะไรนะครับ EQ ซัง
กดไลค์กดแชร์ให้อิคคิวซังด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ EQ ซังด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ EQ ซังในการออกมาเก็บบรรยากาศดอยอ่างขางให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
แม่ แมงมวน
อีกนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ทำยังไงครับ
ใช่ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ